หนึ่งที่ต่อยดี
ก็แต่คุณบังไม่มาแล้วครับเนี่ย
อ่ะอยู่ดีครับอยู่เนี่ยมาอยู่เนี่ย
เฮ้ยผมร่วมได้ปะหมอร่วมได้ปะผมอยากกระทืบ
ได้หมอได้ได้
ได้ครับได้ครับ
ได้หมอได้
เขาจะรวมเขาจะรวมกระทืบผมอ่ะ
มาหมอเราก็ต้องกระทืบเขาสู้ครับ
ใช่ใช่ผมขอรวมด้วย
วันนี้หมออะไรนะครับ
หมอปื้นหมอปาดแล้วก็หมอหลวงครับ
เอาสามคนในคนเดียวเลยครับรวมร่างอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็หมอเฉาก๊วยนะครับตุ๊กตาบาร์บี้
มีทุเรียนอยู่ข้างหลัง
ต่อยต่อยแล้วมือไปจิ้มทุเรียนเลือดออกนะ
สู้ไม่ได้หันหลังหันหลังชนไล่ยัดแทนมาครับ
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
ต่อยผิดทางโดนทุเรียนเลื่อนรถเองเลื่อนรถอย่างเงี้ยเฮ้ยคนเราเยอะกว่าแล้ว
ถ้าอย่างนี้ตอนจบใครจะได้เราจะได้ใครจะได้นะ
เหลือเหลือคนท้ายกันตามแล้วแหละครับ
โอ้ย
แย่งกันคนสุดท้ายอ่ะ
โอ้ยผมยอมเลยดีกว่างั้น
ผมผมไม่เอาผมผมไม่เอากัน
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราเราไปจบกูดีกว่า
จบคุณรู้ตำรวจนี่คนเดียว
โอ้
ตอนตำรวจเขาเหงาผมฟาร์มอยู่เกาะสัตว์อะโอ้ไม่ไหวเลย
ผมรวมผมรวมภาคพิเศษกันครับ
อะไรนะ
ไม่ไหล
ผมกลุ่มพิเศษ
พิเศษ
รู้สึกเหมือนคนจะเท่าเดิมนะครับสามสิบ
ผมดูแต่โดเรมอนนะครับไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ป๊อปอายโอ้โยนทิ้งโอ้ไม่ไหวเลย
กูรู้เรื่องเลยอายุเท่าไหร่เนี่ย อาย
เออ
เทเลทับบี้ไหมครับ
เทเลทับบี้มันยังไอ้นี่ไปไงมันยังใหม่ไป
ผมจองตัวม่วง ไปไงวะเมื่อก่อน
ผมเอาทิงกี้วิงกี้ต้องไปต่อทามิยาเล่นด้วยเนี่ย
อยากกินสนใจกินผักขมนะครับผักขมหน้าบ้านนะครับจะได้แข็งแรงเหมือนป๊อปอาย
ชอบกินชอบกินแครอท
แครอทมันต้องนี่เด็กอะไรวะอะไรวะอะไรนะเบเบใช่ไหม
โอ้เบเบ
เบเบเวลาเล่นเวลาเล่นพูดอันนี้กันป่ะ
โกชุดโอ้ใครๆก็พูดใครๆก็พูด
โคตรคิดถึง บอกเลย
ไปดีกว่ามันไม่อายุใกล้เคียงกันหมดแล้วนี่ไปแล้ว
โอเคไม่ไหวเลยแก่เกิน
เด็กกว่าลุงมึงยังเด็กกว่าลุงเยอะ
บอกอายุบอกอายุได้เลยจังหวะเนี้ย
ผมยังเด็กอยู่ผมเด็กยังใสอยู่
ใครที่ไม่รู้เรื่องพวกนี้นะคือแบบรู้อายุเลยแหละ แต่ใครที่รู้นี่คือรู้ๆกันอยู่เกิดปี
แต่ว่าแต่แต่ตอนที่เล่นโกชุดนี่ลุงก็สิบสามสิบสี่แล้วนะ
โอ้ลุงดีกว่าว่า
ผมประมาณ
แต่ถ้าทำพิยานี่คุณลุง
ได้ครับเร็วแล้วเร็วแล้ว
ไป
ผมเปิดเองผมเปิดเอง
ลุงนั่งตีนไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มัวตัวมัวตัวมัวตัวเอ้ย
อืม อย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
ตึกโป๊ะตึกโป๊ะ
อย่าเฮ้ย
ตึกโป๊ะ ตึกโป๊ะ
สี่ต่อหนึ่งไม่ถึงมันลุงสี่ต่อหนึ่งไม่ถึงลุง อืมอืมเออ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 
ทำไมหมอจะทำอะไรหมอ
โอ๊ยโอ๊ย
หมอหมอไม่ชอบอยู่โรงพยาบาลต้องตีหมอไม่ชอบอยู่โรงพยาบาล
แกงอยากโดนชนแกงว่ะ
เออ ช่วยด้วยว่ะสู้หมอไม่ได้เหรอ
โอ๊ยโอ๊ยมันผัดเข้าผัดเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
โทษโทษ
โทษ
หมัดเคลี้ยงแมว
หมัดเคลี้ยง
เอื้อโดนกันเอง
โอ้โห กะจะสวนสวยๆไม่ได้สวนแรงแหม่
หนุ่มโอ๊ยใจเย็นหนุ่ม
สายลุม สายลุมไม่เทถู
ขอลุกก่อน
สายลุมไม่เทถู อืม อร่อย ใส่แล้วใส่แล้วครับ เอ้ยหมอหลวงไม่เอาเรื่องนะเนี่ยเอ้ยเอาเด้เอาเด้เอาเด้ เอ้ย
เอา
ต่อยพวกเดียวกันเองทำไม เอ้ยเอ้ยเฮ้ยจับกล้วยต่อยตายว่ะ เอาเรื่อง
เฉาเฉากล้วยเฉากล้วยแทบไม่โดนไม่โดนอะไรเลยครับ เฉากล้วยไม่โดนลุมเซิงอ่ะ
เอาเรื่องไม่ได้ต่อยเขาตายนะ มือใหม่หัดต่อยแล้วนะ
ตายเขาไม่ให้พูดไม่ใช่เหรอครับ
กิจกรรมนี่พูดได้ไม่เป็นไรหรอก
เฉากล้วยกระโดดมาโดนเซิงทีนิ่งเลยนะ
อย่าไปซีดิ ซีเรียสทุกอย่างมันก็ มันก็ไม่หนุกกว่า
หมออีกแล้วอ่ะ หมออีกแล้วเหรอครับ
หมอตึงหมอตึง
หมอตึงอยู่แล้ว
เข้าไปเถอะ ขอปืนอ่ะ
ปาดดิปืนตายอยู่เนี่ย
ทั้งปืนทั้งปาดเลย หมอโกงครับหมอโกงหมอใส่สนับ
เต็มเลย
ขี้โกงขี้โกงลุมผมคนเดียวอ่ะไอ้ป้าไม่โดนลุมอ่ะขี้โกงไอ้ลงผมคนเดียวอีกแล้วอ่ะสี่คนอ่ะลุมผมคนเดียวอ่ะขี้โกงอ่ะ
ปาลุงไปหาตังค์กันหมดละ
หาตังค์ดีกว่า
อ้าวตังค์หมดเพราะอะไรอ่ะ
ตังค์หมดตังค์หมด
ชาวกล้วยชาวกล้วยต่อยต่อยโดนอ่ะชาวกล้วยรู้เปล่าเมื่อกี้ต่อยโดนใจเราเลย
ใจหมดนึกว่าจะตรงกลางดงแล้วแบบตายหา
ลุ
งหนูขอโทษขอโทษ
กล้วยไม่ตาย
เก่งแล้วเก่งแล้วหลานหลานเริ่มเก่งแล้วหลานเริ่มเก่งแล้ว
เออเริ่มเก่งแล้วเนี่ยเริ่มตึง
ไม่ไม่หลานไม่ได้เริ่มเก่งเก่งกว่าลุงอีกลุงหงายไปแล้ว
ลุงหายไปแล้ว
ไม่ต้อง
หลานหลานต่อยลุงหงายเลยวะ
พูด
เออหงายท้องเลยอ่ะ
แล้วรถตรงนั้นใครจอดอะสีขาวขาว
หมอขี้โกงหมอใส่สนับมือล่องหน
ไม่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 ไอ้กระดาษใส่กระดาษกับกระดาษไว้
โอ้
มันเป็นตู้มันเป็นตู้ไม่
จะลองไปดันอาวุธก่อน
แต่หมดซีนต้องแล้วว่า
ช่วยได้เปล่าหมอสวยอ่ะ
มันนั่งได้สี่คน
โอ้ลีมูซีนนั่งได้สี่คน
โคตรโจกโปกเลยลีมูซีนนั่งได้สี่คน
ผมไปซื้อกระบะดีกว่าขึ้นได้เต็มเลย
ได้แปดคนปะใช่ปะไอ้ได้หกคนปะกระบะ
มันไอ้ไอ้ข้างหลังกระบะมันนั่งยังไงรู้ปะ
นั่งไง
ไม่ไม่รู้อ่ะผมผมเคยกดกดแล้วมันติดทีนึงอ่ะแต่หลังจากนั้นก็กดไม่ติดอีกเลย
มันต้องนั่งให้ครบเป็นก่อนไม่ใช่เหรอสี่คนแล้วที่เหลือก็นั่ง
ลิมูซีนมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
ก็มันมันนั่งครบแล้วนะแต่มันขึ้นไม่ได้เคยลอง
ไม่รู้อ่ะ
ตอนแรกตอนแรกๆอะมันได้
เอาคันนี้ไป
ได้ไม่ขึ้นไม่ได้หรอ
ขับคันนี้เองขับคันนี้เองเขาขับคันนี้น่าจะแรงนะแต่วัวต้องลองแหละถ้าแรง
นี่มันอะไรเนี่ยเบลเบลลี่เหรอ
ไม่
เบลเบลลี่ใช่ไหม
มันแปนมันแปน
เออแอตตันแอตตันมาตินเหรอเนี่ย
ดูดูป้ายหน้ารถ
แอตตันมาตินเหรอ
ปานตัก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 
บี เอ็ม บี เอ็ม
เครื่องยนต์เครื่องยนต์
อ๋อรถไถรถไถถ้าเสียงเนี่ยไอ้แตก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 
เอาไว้ปั้นคันนี้รู้ป่ะตรงขานี่ปั้นอยู่เนี่ยรู้เปล่า
ตัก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 อะไรจับวัวอ่ะ
ก็ตกว่าไปคันนั้น
ไม่มีความแรงเลยเฮียพอๆกับลีโมซีนเลยตะกี้
โอเค
เฮ้ยลีโมซีนมันวิ่งไม่ถึงร้อยอุ้ยดิฟดิฟได้ดิฟดิฟได้เลี้ยวดีเด็กเด็กดี
โอเคฮะ
ได้
เสียงใครอยู่ในหัวเดี๋ยว
ตอนแรกก็เป็นเหมือนกันเลยและใคร
ที่มาหาที่มาหาหมอที่โรงพยาบาลที่มันปากคนเนี้ยที่ใส่มวยไม่ถึง
เฮ้ยผมสุดโป่งรอดรอดนี่รอดแน่นอน
รอดว่ะรอดว่ะ
แน่นอนรอดแน่นอนแล้วลงไงวะเนี่ย
นี่
โหรถโคตรยากอ่ะแล้วแบบตอนกดอันนั้นใช่ไหมกดให้น้ำมันลอยอ่ะกดไม่ลงอ่ะ
control อย่างเงี้ยนะ
เออกดให้น้ำมันลอยแม่งไม่ลอยเหี้ย
ตามแตกหนึ่งสวยพี่สวย
อย่างเหี้ย
พี่ชายอย่าแตกแถวอย่าแตกแถวอย่าแตกตื่นทุกคนอย่าแตกตื่นอุ้ยพี่ชายลายเยอะจัง
แล้วครับถือพิมพ์มา
โอ้ลายสวยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแกวิ่งหมอยมันวิ่งมา
พี่ชายกระเป๋าสวยจัง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
พี่ข้างหน้า
เฮีย
เขาเห็นเราเขาเห็นเรา
เปิดเดี๋ยวตัดให้
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวตัดให้ไหนถอยไหน
ที่พยายามได้โดน
ที่พยายามได้โดนที่คิงเดี๋ยวพอโอ้ยไหนโดนที่คิง
ในความรักที่มาตา
ส่งลมกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่ ปั่นจักรยานที่มันลากกระป๋องที่มันลายกำลังเรียนฉลองเธอก็คือเจ้าสาวฉันก็คือเจ้าบ่าวคนในงานคือดาวบนโลกก็คือพระจันทร์บอกรักกันอยู่อย่างนั้นเมืองเอาไว้สักวันว่าเธอกับฉันจะได้เคียงคู่กันตลอดไป เป็นวันดีที่มีดาวเป็นพยานไม่มีแหวนไม่มีทองมีแค่ฉันและก็เธอ